ทำไมแม่แกเห็นแก่ตัวขนาดเนี้ยเมจิ
แล้วเธอมาว่าแม่ฉันทำไม
ก็ที่บ้านฉันไม่เคยบังคับเลยนะว่าฉันต้องเรียนอะไรอ่ะ เขาปล่อยให้ฉันเลือก เขาปล่อยให้ฉันมีอิสระ แต่ดูแม่แกสิ
ฉันอยากเรียนหมอให้แม่ฉันน่ะแล้วเธอจะมายุ่งอะไรกับฉันล่ะ
เออฉันเลิกยุ่งกับแกก็ได้
เออ
หุยเมจิแกวาดรูปสวยมากเลยอ่ะ ดูของฉันดิ
สวยเหมือนกัน
มันไม่สวยอ่ะฉันระบายสีไม่เป็นน่ะ
มาเดี๋ยวฉันสอนเอาสีมาเอาสีมา สีแกมีไหน
แกสอนฉันหน่อยดิหุยฉันอยากวาดรูปสวยแบบแกบ้างอ่ะทำไมแกเงาแกดีจังวะ หุย เนี่ย ถ้าลงสีส้มลงตรงเนี้ยทำไงอ่ะ
นี่ก็ต้องนี่ไง
ไหนอ่ะ
เอาลงตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้
อืม
แบบนี้ไม่ได้
อืม
ต้องระบายอยู่ในนี้
อืม
อืมอย่างนี้เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วตรงนี้ทำไงอ่ะ
ตรงนี้ห้ามอันนี้ห้ามทำเพราะว่าเธอระบายออกเส้นก็ต้องวาดใหม่
อุ้ยขนาดวาดแค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะแก
ใช่แล้ว
เดี๋ยวขอวาดดิฉันระบายเอง
โอเคมาวาดเลย
อืม
ให้สวยๆเลยนะฉันสอนไปแล้ว
อืม อย่างเงี้ยถูกไหม
โอเค ใช่ใช่ใช่ สวยไหม
อืมสวยดีแต่ฉันว่าท้องฟ้าแกโล่งๆไปนะ
อืม เดี๋ยวฉันเติมก้อนเมฆ
เติมพระอาทิตย์ลงไปดีกว่า
เฮ้ยเลนนี่ มันไม่ใช่เติมพระอาทิตย์
ก็เติมลงไปแค่นี้มันสวยดีอยู่เอาไม่เอา
เธอนี่มานี่ฉันขอเติมของเธอบ้าง วาดได้สุด
ไม่ไม่ฉันพระอาทิตย์ฉันสวยแล้ว
เธอนี่นะเติมของฉันเห็นไหมเละเทะไปหมดเลยเนี่ย
ไม่เอา เอาของแกมาเติมเลยเอามาเลยเอามานี่ เดี๋ยวฉันเติมลงหน้าแกก็ได้
เธออย่า
ฮ่า เยเมจิ คนเขาก็แค่เป็นห่วง ทำไมต้องว่าแรงขนาดนั้นด้วยเนี่ย
เลนี่ เลนี่ฉันขอโทษทีนะเธอ พอดีว่าช่วงนี้ฉันอ่านหนังสือหนักไปหน่อยอ่ะฉันก็เลยเครียด
จริงๆฉันก็ไม่อะไรมากหรอกแก ฉันแค่เป็นห่วงอะ เห็นแกเครียด ฉันแค่อยากให้แกกลับไปคุยกับแม่แกดีๆอะ ว่าจะยังไงต่อไป ฉันไม่สบายใจเลยที่แกเป็นแบบเนี้ย แต่ยังไงฉันก็ต้องขอโทษแกด้วยนะ ที่ฉันว่าแม่แกแบบนั้นอะ ฉันก็แค่เป็นห่วงแกอะ
ไม่เป็นไรหรอกลืมพวกนั้นไปก่อนนะ ไปไปอ่านหนังสือกัน
อืมงั้น ก็ลืมๆไปก่อนแล้วกันอ่านหนังสือดีกว่าไป
ไปแล้ว
รอก่อนดิ นั่งตรงนี้แหละแก แกนั่งนี่เดี๋ยวฉันนั่งตรงนี้
ได้
เอาหนังสือฉันออกมาหน่อยดิ โอเค เอาชีตตัวนี้มาด้วย ใช่
อันนี้อ่านไปแล้วอันนี้อ่านไปแล้ว
อือฮึ
ขีดไว้
โอเค
โอ้ตัวหนังสือเต็มเลยอ่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่ งั้นเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน เมจิ เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะแม่ฉันมารับแล้วว่าแกกลับด้วยกันไหม
อืมฉันจะอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้ก่อน มันสงบดีอ่ะ
อืมโอเคโอเคงั้นฉันกลับก่อนนะ
อืมใช่
โอเค ลืมชีตได้ไงเนี่ย เอ้า เฮ้ย เมจิ เมจิ เมจิแกเป็นไรเนี่ยเมจิตื่นเมจิเมจิ แม่นีคะ มีใครอยู่บ้านหรือเปล่าคะแม่นีคะ แม่นีคะ มีใครอยู่บ้านไหมคะ
อ้าว เรนนี่ เข้ามาก่อนลูก เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สวัสดีค่ะแม่น
เอาไม่ไม่เจอเมจิเหรอเมจิไม่อยู่บ้านนะ
ี พอดีเมจิอยู่ที่โรงเรียนอยู่เลยอะค่ะ
เอามีอะไรไปไปไปเข้าไปในบ้านก่อน ไปไป หนูเรนนี่นั่งก่อนจ้า
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ว่ายังไงจ้าลูกสาว อ้าว เมจิไม่อยู่หรอกนะ ไม่เจอกันที่โรงเรียนเหรอมาหาเมจิที่บ้านนะมีอะไรหรือเปล่าลูก
วันนี้หนูไม่ได้หาเมจิหรอกค่ะแม่
อ้าวแล้วหนูมาทำอะไรอ่ะ
หนูมาหาคุณแม่ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าเรนนี่
หนูขอพูดตรงๆเลยนะคะคุณแม่
พูดเลยไม่เป็นไร หนูหนูก็เป็นลูกแม่คนนึงค่ะ พูดได้เลย
หนูว่าตอนนี้เมจิเครียดเกินไปอะค่ะ เมจิกดดันมากเพราะอยากให้แม่มีความสุข เขาอ่านหนังสือหนักมากเลยนะคะคุณแม่ คุณแม่รู้ใช่ไหมคะว่าเมจิรักแม่มาก
รู้สิเมจิอ่ะเขาเป็นเด็กดี ตั้งแต่พ่อเขาเสียไปอ่ะเขาก็ทำทุกอย่างเลย ให้แม่มีความสุขอ่ะและแม่ก็รักเขามากเช่นกัน
ใช่ค่ะคุณแม่ แต่เมจิทำแบบเนี้ยเสียสุขภาพมากเลยค่ะ แล้วก็ดูไม่มีความสุขกับสิ่งที่ทำด้วย
เขาบอกลูกอย่างนั้นเหรอ
เขาไม่ได้บอกหนูแบบนั้นหรอกค่ะ แต่เขาอยากทำให้คุณแม่มีความสุข คุณแม่ก็ลองคิดดูแล้วกันนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อไป ชีวิตเมจิอะขึ้นอยู่กับคุณแม่แล้วนะคะ หนูขอโทษนะคะคุณแม่ที่พูดตรงๆแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไรเรนนี่ไม่เป็นไรเลย อย่าคิดมากนะลูกนะ แม่ขอบใจเรนนี่มากนะ
ค่ะ ที่หนูพูดไปทั้งหมดเพราะหนูรักเพื่อนนะคะ หนูไม่อยากให้เพื่อนเครียดอีกแล้ว
จริงๆเราสองคนนะก็เป็นเพื่อนกันแต่ประถมมัธยมต้น แล้วตอนนี้จะเข้ามหาลัยแล้ว แม่เข้าใจ แม่ขอบคุณเรนนี่มากนะ ที่ดูแลเมจิอ่ะและเป็นเพื่อนรักกันน่ะมาตั้งแต่ยังเด็กจนถึงป่านนี้ ไม่มีสักครั้งเลยที่เมจิจะเคยมาเล่าให้แม่ฟังว่าเรนนี่ทำไม่ดีกับเขา ห่วงใยเขาตลอด แม่ขอบใจมากนะลูก
ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่เข้าใจหนู
แม่ เข้าใจแล้วล่ะ แม่ก็จะลองปรับ ให้เมจิมีความสุขมากขึ้นก็แล้วกัน
ยังไงคุณแม่ก็ไปคุยกับเมจิหน่อยนะคะ
จ้ะแม่ขอบใจมากนะเรนนี่
หนูกลับก่อนนะคะคุณแม่
จ้ะ
แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
เอียงซ้ายหน่อยค่ะพี่คะ
อ๋อได้ครับได้ครับ ได้เลยครับ
ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาทพอดีค่ะ
โอ้วาดสวยจังเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
หูได้ตั้งร้อยหนึ่งแน่ แม่มาได้ไงอะ
ไหนดูซิ วาดรูปอะไร สวยไหมแม่ขอดูหน่อย ไม่เป็นไรแม่ขอดูหน่อยลูก โอ้โห วาดรูปสวยเหมือนกันนะเรา อะ ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะลูก ถ้ามันเป็นทางที่ลูกเลือกแล้วอ่ะ แม่ก็ยินดี
อ้าวแล้วแม่ไม่อยากให้หนูเป็นหมอแล้วเหรอคะ
ทางไหนที่ลูกอ่ะมีความสุขแม่ก็มีความสุขด้วยเหมือนกันลูก ทำให้เต็มที่นะ
ขอบคุณค่ะแม่
แล้วเดี๋ยวแม่เดินเล่นแถวๆนี้ถ้าเมจิจะกลับอ่ะก็โทรหาแม่แล้วกันแม่เดินออกกำลังกายแถวๆนี้นะจ๊ะลูก
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ